รวมทีม Avenger มิ้ว จิรพงศ์ แม็ก ณัฐพงศ์ ชยุตม์ มอสบัณฑิต ทะยานคว้าทองวิ่งผลัด สี่คูณร้อย กีฬาแห่งชาติชาย น่านศุภนิช พูลเกิดเก็บอีกเหรียญ สี่คูณร้อย เมตรหญิงกว่า สามทอง ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกมกรีฑาที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศนะครับทีมกรุงเทพมหานครที่รวมดาวอดีตทีมชาติและทีมชาติไทยชุดปัจจุบันนะครับในเสื้อสีน้ำเงิน ประกอบไปด้วยไม้หนึ่งนะครับมิ้ว จิรพงศ์ มีนาพระดีกรี หก เหรียญทองซีเกมครับ ก็ลงแข่งขันในช่องวิ่งที่สามนะครับ ปรากฏว่านะครับ มิ้วไม้หนึ่งนะครับไม้สองแม็กณัฐพงศ์วีระวงศ์รัตนศิริไม้สามเฉาก๊วยชยุทธคงประสิทธิ์เจ้าของแชมป์เอเชียผลัด สี่คูณร้อย ล่าสุดนะครับแล้วก็ไม้สี่มอสบัณฑิตช่วงชัยครับซึ่งเพิ่งรวมทีมกันไม่นานทะยานคว้าเหรียญทองครับสถิติ สี่สิบจุดศูนย์เก้า วินาทีครับเหรียญเงินเป็นสุราษฎร์ธานีครับ สี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ วินาทีและเหรียญทองแดงครับน่าน สี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า วินาทีครับดูครับจังหวะโค้งเข้าหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายนะครับ สับมาแล้วครับคนสุดท้ายของกรุงเทพก็คือบัณฑิตช่วงชัยครับมอสนะครับ วิ่งทะยานเข้ามานั่นแหละครับเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับคว้าเหรียญทองไปครองครับก็เป็นทีม Avenger นะครับที่รวมทีมกันเฉพาะกิจครับ
ก็ทะลุเป้าเลยครับวันนี้ก็คือเราตั้งใจอยู่แล้วว่าปีนี้คือได้มา เอ่อร่วมทีมกัน เพราะว่าปีที่แล้วทั้งน้องชยุทธแล้วก็เจ้ามดก็อยู่อีกทีมหนึ่งก็วันนี้ก่อนมาแข่งตั้งแต่รอบคัดภาคแล้ว ว่ารอบชิงเราจะเอาที่หนึ่งเอ่อ ให้ได้เพราะว่าก็ห่างหายไปนานสำหรับกรุงเทพก็สำหรับผมที่เพิ่งกลับมาก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนร่วมทีม แล้วก็ ขอบคุณทั้งสตาฟโค้ชทางกรุงเทพด้วยครับที่ให้โอกาสได้ลงไม้หนึ่งในวันนี้ครับ
ซุ่มซ้อมเตรียมทีมมานานขนาดไหนคะสำหรับทั้งอดีตและปัจจุบัน
เตรียมทีมเหรอ สองอาทิตย์ครับสองสองอาทิตย์ได้นะสองอาทิตย์ได้ครับ จับฉลากไม้เอา
แต่ก็โดยแต่ละตัวเราเราบุคคลซ้อมซ้อมกันเองอยู่แล้วครับตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับ
อันนี้ก็ไม้สามทีมชาติไทยอยู่แล้วไงก็เลยวางไปไม้สามไปเลย
ถามน้องเลยค่ะ เตรียมตัวสำหรับเอเชียนเกมยังไงบ้างหลังจากนี้เพราะว่ากีฬาแห่งชาติเราครบทุกอีเวนต์แล้ว
ก็หลังจากนี้ก็พักรักษาตัวครับให้อาการเมื่อยอาการล้าได้แบบหายไปแบบเต็มที่แล้วก็กลับมาตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็ตีไม้กับน้องๆในทีมให้ดีขึ้นแล้วก็ perfect ที่สุดเพื่อที่จะเอาเหรียญเอเชียนเกมมาให้ได้ครับ
อยากจะบอกอะไรกับพี่ๆไหมคะ
เพื่อนๆนะเพื่อน
นี่พี่ใหญ่สุด
อันนี้พี่พี่
ๆรุ่นเท่ากันแล้ว
นี่พี่ใหญ่สุดนะเนี่ย
สุดแล้ว อ๋อแสดงว่าหน้าเด็กสุดไงหน้าเด็กสุด
แต่หน้าเด็กเหรอ
เมื่อก่อนจะเป็นน้องเพื่อนนะเดี๋ยวนี้เดินในสนามโอ้โหเด็กเด็กไหว้
ยกมือไหว้เลย
คนว่ายทั้งสนามแล้ว
เหมือนโอ้โห เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ครับก็ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับแฟนกีฬาทุกคนนะครับแล้วก็น้องๆแล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมทีมนะครับ วันนี้เราก็ได้ทำเต็มที่แล้วถึงแม้สถิติอาจจะไม่ได้ตามที่เราตั้งไว้อาจจะตั้งสูงไปหน่อยแต่ว่าแต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับถือว่าเป็นเป็นสถิติที่ดีค่อนข้างดีพอสมควรครับก็ ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่คอยให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็อยากจะฝาก เชียร์ทีมสี่คูณร้อยนะครับทีมชาติไทยนะครับที่จะแข่งเอเชียนเกมนี้นะครับก็มีผมแล้วก็มีก๊วยที่จะไปแข่งเอเชียนเกมนะครับแล้วก็มีน้องๆที่ ซ้อมอยู่นะครับในแคมป์ทีมชาติไทยครับก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมสี่คูณร้อยชายหญิงด้วยครับ
จากฝ่ายชายครับไปดูวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรหญิงกันบ้างครับ เป็นนักวิ่งจากทีมกรุงเทพมหานครนะครับในเสื้อสีน้ำเงินเหมือนกันเนี่ยนะครับในช่องวิ่งที่สามเหมือนกัน ประกอบไปด้วยไม้หนึ่งครับปณิตาบินชัยนะครับไม้สองภัทราพรเดชานนท์และไม้สามวิลาสินีจงจิตครับ ก็ออกสตาร์ทไปแล้วนะครับช่องวิ่งที่สาม ไม้แรกไปแล้วครับกำลังจะส่งให้ไม้ที่สองครับภัทราพรเดชานนท์ มาครับแล้วก็ไม้ที่สามครับวิลาสินีจงจิต กำลังจะรับไม้นะครับเข้าโค้งนะครับกำลังจะเข้าโค้ง นั่นเลยครับเข้าโค้งไปแล้วนะครับ ส่งให้ไม้สี่ครับน่านครับสุพนิชภูลเกิด ก็ผนึกกำลังกันครับวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นทีมแรกครับสถิติ สี่สิบห้าจุดแปดสอง วินาทีได้เหรียญทองไปครองนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญทองที่สามของน่านสุพนิชในกาญจนบุรีเกมครั้งนี้ด้วยนะครับลงสามรายการหนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็ผลัดสี่คูณร้อยได้เหรียญทองหมดเลยนะครับวิ่งเข้ามาแล้วทิ้งขาดเลยนะครับ ตรังครับอันดับสองครับเหรียญเงินนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ วินาทีและเหรียญทองแดงครับปทุมธานี สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง วินาทีครับอันนี้เป็นรายการวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรหญิงนะครับ กรุงเทพครับ ได้เหรียญทองไป สี่สิบห้าจุดแปดสอง วินาทีครับ ไปดูรายการต่อไปนะครับกรีฑาวิ่งข้ามรั้ว สี่ร้อย เมตรชายนะครับรอบชิงชนะเลิศ ให้จับตาดูในช่องวิ่งที่ห้านะครับ บาสครับณัฐพลดันสูงเนินนะครับนักกีฬาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับลงเล่นให้กาญจนบุรี ลงวิ่งในช่องวิ่งที่ห้าสตาร์ทไปแล้วนะครับใส่เสื้อสีส้มนะครับ โค้งแรกไปแล้วนะครับ นั่นแหละครับค่อยๆรวบทีละคนครับบาส แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มแซงครับเนี่ยครับจะเริ่มแซงแล้วแซงไปแล้วนะครับ ก็ บาสนี่เข้าเส้นชัยครับในรายการ สี่ร้อย เมตรข้ามรั้วนะครับด้วยสถิติ ห้าสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด วินาทีนะครับ บาสณัฐพลดันสูงเนิน ได้เหรียญทองนะครับแล้วก็ทำลายสถิติกีฬาแห่งชาติ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้ด้วยนะครับสถิติเดิมเนี่ยอยู่มา สามสิบสอง ปีครับสถิติเดิมที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าห้า วินาทีบาสทำได้สำเร็จนะครับ สามสิบสอง ปีโดนทุบทำลายไปแล้วนะครับเหรียญเงินเป็นเมธาสิทธิ์ครามพินิจจากสุพรรณนะครับ ห้าสิบสองจุดศูนย์แปด และเหรียญทองแดงเป็นพัฒนันทอผ้าทองจากปราจีนบุรีครับ ห้าสิบสองจุดสามหก ครับ น้องดีใจสะใจมากนะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยทำลายสถิติครับ สรุปในกรีฑากาญจนบุรีเกมครับบาสณัฐพลนะครับตอนนี้เนี่ยทำไปแล้วสามเหรียญทองนะครับ ก็คือวิ่งข้ามรั้วหนึ่งร้อยสิบเมตร วิ่งข้ามรั้วสี่ร้อยเมตรนะครับที่เพิ่งแข่งไปแล้วก็วิ่งผลัดผสม สี่คูณสี่ร้อย เมตรนะครับโอ้โห ผลัดผสมก็ได้เหมือนกันนะฮะ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับทำไปแล้วสามเหรียญทองครับ ปิดท้ายที่รายการวิ่งข้ามรั้วสี่ร้อยเมตรบุคคลหญิงนะครับ ก็ ให้จับตาดูในช่องวิ่งที่สามนะครับ อริสาเวรุวนารักษ์นะครับจากกาญจนบุรีครับเจ้าภาพครับ ก็ เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มเนี่ยครับเริ่มรวบแล้วนะครับในเสื้อสีส้มเหมือนกัน สีเดียวกับเจ้าบาสเลยนะครับนี่ครับค่อยๆ เก็บมานะครับอยู่ในช่องวิ่งที่สาม เข้าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็นำมาแล้วครับ นำมาแล้ว นะครับเข้าโค้งมาแล้วครับ เข้าสุดท้ายเนี่ยอริสาวิ่งเข้าเส้นชัยครับด้วยสถิติ หนึ่งนาที ศูนย์หนึ่งจุดหกเก้า วินาทีนะครับได้เหรียญทองไปครองเหรียญเงินเป็น พิริยาบุญจริงครับจากสุราษฎร์ธานีหนึ่งนาที ศูนย์สี่จุดหนึ่งเจ็ด วินาทีนะครับและก็เหรียญทองแดงชาลิสาพิมพ์ประสานจากอุบลราชธานีนะครับหนึ่งนาที ศูนย์สี่จุดห้าหก วินาทีครับ นี่ครับเข้าเส้นชัยไปแล้ว
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ